Go แคนแดดดี้ นี่ได้ละถุงนะ เฮียถุงหมด ยังไม่ตื่น ครับ อ๋อ เอาไหมโอ้ เอาแคนเดดดี้ไป ไม่เอาอีก โอ้มีคนทักมา สองร้อย ขอทุนหนึ่งบาท ใจไหมครับคุณป้าอืม ไม่น่าหี นี่ครับลูกค้าเรา ฮ่อ สวัสดี อ่ะไปห้าอันโอ้ อืม <laughs> ตาแดงแป๊ดอะ อ่ะพี่โลน อ่ะพี่ลองพี่ลอง อืม อืม <laughs> เมาจริงเอาไหมพี่ เอา อ่ะให้ อืมไอสัตว์ ของซื้อของขายไม่แจกฟรีไม่ได้หรอก ไม่เปิดอีก ลูกน้องเราด้วยนี่ลูกน้องเราโอ้เปิดเพลงเสียงดังเชียว นี่รับเงินก่อนเลย แล้วก็ให้ของไป โอเค โอ้โหเปิดเพลงแดนเชียวอ้าวดี โอจีขุดห้าอัน อ่ะป้าลองป้าลอง ไม่มันจะดีนะป้า อืม เอาไหมเอาไหมเอาไหมสนไหม มินเนี่ยน โอ้ย ซาวดีเซล เอาไปเลย ลองดูหนู ของดี อืม เอาไหมไม่หรอ เอาไหมเอาไหมกดเลยอ่ะ ไฮไม่เอาอ่ะเพื่ออะไรวะ คงบอกว่าเพื่ออะไรวะ อ้าวสวัสดี ไม่เอา โอ้ เดี๋ยวนี้เมืองคนดีเนาะ เอาไหม ไม่เอาอ๋อ วันนี้ก่อน ไม่เอาอ๋อ โอเค นี่นี่นี่น้าสองคนนี้คุยกัน ยามเย็น ไม่เอาเหรอ ไม่ใช่ห้อง ไม่ใช่ซื้อห้อง ไม่ได้ซื้อห้อง น้าเอากับผมบอก ฮะ เอาลองปะลองปะ น้าจะลองกับผมปะ ฮะถามจริงโอ้โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว อย่ามานะ มาไหม ไม่ได้ว้าย เหี้ย อืม โกรธโกรธ นอนละ